แม่ครับสวัสดีครั้งครับนี่แล้วก็แม่สันนะครับ เจ้าของร้านชื่อร้านบ้านชวนนะครับอยู่เมืองดอร์ทมุนด์นะครับ อยู่เมืองดอร์ทมุนด์นะครับ แล้วก็แม่นุ่งแม่นุ่งแม่พี่มาป้าครับ แม่นุ่งทำกับข้าวเป็นแม่ครัวร้านได้อยู่ได้กินน้ำคุณแม่ฝากปากท้องไหมครับคุณแม่ซูมือนะครับ ถือว่าถ้าเราไม่ไปยอมเราว่าก่อนสิไปลำบากเพราะว่าวงมันมีมันมีขึ้นมีลงมีลงลงดอนดอนๆเนาะครับ แต่ว่าในช่วงช่วงจังหวะคือศิลปินมันมีขาขึ้นขาลงเนาะถือว่าสาวน้อยย้อนเป็นขาลงนุ่มโจได้ต้องดีดเจ้าของเขาไปหาเงินอยู่เมืองนอกตอนนั้นคือไอ้พงไปก่อนพี่พงพี่ชัยไปก่อนพ่อพี่พงพี่พงนี่ชวนมาหลายเดือนแล้วล่ะแต่บ่ได้ไปเลยมันมีห่วงชีวิตหนึ่งในพี่ขมอดช่วงที่สาวน้อยอ่ะที่มันจังหวะที่มันขาโลมาก ผมเลยตัดสินใจก็คือเอาสั่งจะไป ไปยุโรปเลยพอปกติแล้วนี่ลองเพลงอยู่อยู่ไทยนี่หลังจากอะไปร้านอาหารไทยแน่หลังจากอะไปฮ่องกงแน่อ่า ไปเทละเดือนสองเดือนนั่นสิวันนี้ไอ้ก็เลยส่วนหลายๆเดือนแล้วไอ้แล้วไปก่อนนะครับพอถึงจังหวะอันมาแล้วก็เลยได้ไปพ่อไปแล้วไปอยู่น้ำแม่นะครับกับพี่อีทนะครับอ่าพี่อีทเนี่ยจะเป็นลูกสาวเจ้าของร้านเป็นผู้บริหารร้าน อ่าแล้วแม่เนี่ยเป็นเจ้าของงานแล้วก็แม่ก็ดูแลกับลูกเต้านะครับ ตอนนั้นน้องโจไปจำน่าจะเป็นอายุที่น้อยที่สุดเราเป็นผู้น้อยๆน้องโจผู้น้อยจนว่าโอ้เหมือนเขามีแต่หน้าตาหล่อๆหุ่นดีๆอ่ะอ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ นะคะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงค่ะ สวัสดีค่ะ ข่าวช้ามาแล้วค่ะทุกคนนะคะ มื้อนี้ก็สิมาบอกข่าวคราวของเรื่องเล่าของบอสโจนะคะ มีวันนั้นถึงมีวันนี้ นี่คือความหมายของบอสโจนะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นมีความยินดี และมีความปลาบปลื้มนะคะพี่น้องที่เพิ่นได้พบพ้อกับ ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของเพิ่นในครั้งที่เพิ่นตก บอกว่าตกระกำลำบากอยู่ต่างประเทศกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะที่เคยบอกว่าบอสโจเพิ่นได้ไปทำงานต่างประเทศถึงสองปีนะคะพี่น้องเพิ่นก็ได้ไปเพิ่งบุญบารมีของคนคนนี้นะคะพี่น้องนั่นก็คือคุณแม่นะคะคุณแม่สั้นนะคะพี่น้องเพิ่นเป็นเจ้าของร้านนะคะพี่หอพี่น้องร้านประชวนนะคะพี่น้องที่อยู่จังหวัดเอ่อที่อยู่ประเทศเยอรมันนะคะพี่น้องเพิ่นเองเห็นเพิ่นมาให้กำลังใจนะคะเพิ่นเข้ามาหลังเวทีมื้อนี้เพิ่นมาให้กำลังใจบอสโจถึงหน้าฮ้านเลยทีเดียวนะคะบอสโจเองก็เลยได้รำลึกถึงนะคะได้พูดคุยกับเพิ่นนะคะเพิ่นถือว่าเป็นผู้ที่เฮ็ดให้บอสโจได้มีเงินล้านก้อนแรกของชีวิตตั้งแต่อายุยี่สิบแปดปีว่าซั่นตั้งแต่มื้อแรกที่ก้าวไป ออกจากเมืองไทยไปยังประเทศเยอรมันกะได้มีครอบครัวของคุณแม่สันนี่ล่ะที่เพิ่นได้เอื้อเฟื้อทุกอย่างนะคะพี่น้องจนไปอยู่ทำการทำงานบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอาหารการกินดูแลหมดซุแนว นี่คือถือว่าเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณถือว่าเพิ่นเป็นอีกหนึ่งสตอรี่เป็นไทม์ไลน์ของบอสโจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเองก็เลยได้โพสต์ไว้ว่าวันนี้มีวันนั้นถึงมีวันนี้เพิ่นว่าวันดีๆสำหรับผมนะคะขอขอบคุณแม่สั้นและเจ้าของร้านบ้านชวนที่เมืองที่เมืองอะไรคะนี่ที่เมืองชาดมุนนะคะ ดาดมุนนะคะ ประประมาณนั้นนะคะไอ้เพ่นอาจจะอ่านบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะหรือเมืองดอร์ทมุนด์เนาะพี่น้องเนาะยังอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะพี่น้องที่ผมได้เคยไปอาศัยบารมีแม่เพิ่นว่า ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนในวันที่ผมลำบากนะคะพี่น้องบอสโจเพิ่นก็บอกว่า เอาว่าไปไปไปหาเงินนี่คือบ่มีทุนเลยว่าต่อไปเพิ่นก็มาหับเอาเนาะจากวันนั้นถึงวันนี้ผมไม่เคยลืมพระคุณและขอบคุณแม่นงนะคะพี่น้องในวงเล็บในแม่นงนี่คือผู้ที่ทำอาหารให้ทานทุกวันสมัยอยู่ที่เยอรมันเพิ่นก็มานำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ขอลืมพระคุณขอขอบคุณพี่อิทพี่สาวที่น่ารักตั้งแต่วันที่มารับผมที่เมืองไทยเพิ่นว่าและสู้ไปสู้ด้วยกันที่เมืองนอก ขอบคุณพี่โอเพื่อนโอมด้วยนะครับขอให้ร่ำรวยทวีคูณสุขภาพแข็งแรงครับนะคะนี่คือ ฮักและศรัทธาสตอรี่เรื่องเล่าชีวิตไทม์ไลน์ความทรงจำดีๆ ที่ไม่เคยลืมเลื่อนหายไปเลยนะคะนี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นได้เว้าถึงกล่าวถึงเนาะพี่น้องเนาะลองมาคิดลำดับเบิ่งว่า จากเมืองไทยไปโดยบ่มีหยังเลยเพิ่นเองโอบอุ้มเนาะพี่น้องก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณอีกผู้หนึ่ง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วน ที่เฮ็ดให้บอสโจได้มีมื้อนี้นะคะพี่น้อง จังที่เคยได้พูดคุยกันว่าบอสโจเพิ่นเองได้ เดินทางไปทำงานต่างประเทศกะเพราะครอบครัวผู้เพิ่นดูแลอยู่นี่เองนะคะพี่น้องวันนี้ถึงวันที่เพิ่นได้มาปรากฏ กายปรากฏให้เห็นอยู่หลังเวทีก็คือคุณแม่สันนะคะซึ่งเป็น เจ้าของร้านนะคะหรือว่าเป็นแม่ ของ คุณพี่อีทที่เพิ่นเพิ่นบอกถึงนี่แหละเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกลับมาอยู่เมืองไทยประมาณนั้นนะคะส่วนพี่อีทนะคะแล้วก็เพื่อนโอมยังคงดูแลกิจการอยู่พุ่นประมาณนั้นนะคะพี่น้องนะคะหากท่านใดอยากชมคลิปเต็มนะคะก็เข้าไปชมได้ที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอยู่ในนั้นจะมีคลิปเต็มที่บอสโจเพิ่นได้ อ่าเว้าถึงนะคะแอดเพนเองก็นำมาให้รับชมรับฟังบางช่วงบางตอนนะคะพี่น้องเป็นเรื่องเล่าที่บอกเลยว่าถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่น่าชื่นชมยินดีเนาะพี่น้องเนาะยินดีกับบอสโจที่ได้พบพ้อกับผู้มีพระคุณนะคะพี่น้องขอบคุณขอบคุณสำหรับสุคนสุท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กับแอดเพนเนาะพี่น้องเนาะแอดคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนขอบบุญขอบคุณในความกรุณาของบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิงเด้อพี่น้องเด้อเชิญติดตามรับชมได้แล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ